ไอ้นูนเยสที่มันโดนใบแดงอ่ะผมไม่ได้คิดว่ามันโดนใบแดงแล้วมันเสียหายในแมตช์เจอคริสตัลพาเลซนะเว้ยผมคิดว่าที่มันโดนใบแดงมันเสียหายเพราะมึงมาโดนแบนหลายครั้งแล้วนะและลิเวอร์พูลอ่ะทีมแม่งจะต้องที่มันพยายามจะเล่นด้วยการมึงมีกองหน้าเป้าอ่ะมันก็ต้องไปเปลี่ยนระบบเหี้ยที่แบบกูพยายามจะฝึกอยู่ตอนนี้กำลังจะดีเลยอ่ะกูต้องไปเปลี่ยนเล่นอย่างอื่นชั่วคราว3แมตช์ก่อน แล้วพอมันต้องไปเล่นชั่วคราวมันก็จะต้องทำไม่ดีเท่ากับอันนี้อาจจะดีเพราะว่ามันอาจจะกลับไปเล่นแบบสไตล์เดิมรุ่นกันที่แล้วก็ได้แต่คราวนี้พอนูนเยสพ้นโทษแบนกลับมาเล่นเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะเล่นต้องใช้เวลาเพิ่มเติมเหมือนการเล่นกับไอ้หน้าเป้านี้ไปอีกถูกไหม มันก็เลยเสียเวลาไปอีกนิดนึงก็น่าเสียดายจริงๆนะแต่ก็เข้าใจมันยังเด็กอยู่นะก็ เอาตรงๆนะถ้าแมตช์นั้นนะ นูนเยสอะถ้าแม่งฉลาดกว่านี้นะ แม่งจะไม่โขกหัวเขาหรือเปล่ามันจะดึงผมเขาแล้วลากลงมาไม่โดนใบเหี้ยอะไรเลยไว้เชื่อผม ถ้าเป็นผมนะถ้าผมคือนูนเยสนะแล้วผมหมั่นไส้โจคีแมน